เนื้อวากิวในตำนานที่หายากแต่หาได้แล้วที่นี่ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นค่ะ และที่นี่คือ Koubai-Ginza Shabu Shabu ร้านอยู่ที่ชั้น 5 Dusit Central Park ติดกับสวนลอยฟ้าแบบจึ้งจิตจึ้งใจเลยค่ะ คุณพี่เขาเป็นร้าน shabu sukiyaki เฉพาะทางเนื้ออาคาอุชิ มีร้านหลักอยู่ที่โตเกียวเลย ซึ่งเนื้ออาคาอุชิเนี่ยเป็นเนื้อวากิวสายพันธุ์หายากแบบยากจริง ๆ จากเมืองคุมาโมโตะเป็นเพียงแค่ 4%ของวากิวในตลาดเท่านั้นค่ะ คือเนื้อจะมีความแดงกว่า มันแทรกน้อยกว่า แต่ว่าความนุ่มละมุนหอมฉ่ำเนื้อยังอยู่ครบ เป็น feel ทานวากิวแบบคนรักสุขภาพหน่อยดิฉันทานเป็น sukiyaki แบบจึ้งมากบ้าบอที่สุด เนื้อนุ่มละมุนนีละมุนใจ จุ้มไข่ว่าหวานฉ่ำซวงแล้ว เอามาจุ้มกับไข่ขาวตีฟองแบบนี้คืออนุญาตให้ขีดได้เลยค่ะ หอมหวานแบบปึ้งเราได้ texture ความนุ่มขึ้นไปอีก อยากจะลุกขึ้นปรบมือรัวๆ แต่กลัวโต๊ะข้างๆตกใจค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอาคาอุชิฮิซึมาบุชิเซตข้าวหน้าเนื้อนุ่มๆ ที่จะมาเยียวยาจิตใจ เนื้อหอมมากทานกับข้าวแล้วอบอุ่น แล้วพอเติมซุปดาชิก็จะยิ่งทำให้ข้าวมีความละมุนกลมกล่อมมากขึ้น คือที่นี่ใช้ข้าว premium blend แบรนด์ฮาจิไดเมกิเฮจากเกียวโต ข้าวเลยจะมีความนุ่มหอมหนึบหนับค่ะ และ side dish เราสั่งเป็น appetizer 3อย่างมาทานเพลินๆ ตามมาด้วยอาคาอุชิโค roast beef หวานหอมนุ่มละมุนเรียบง่ายแต่รสชาติเข้มข้นค่ะ grill โมจิกับเมนไทโกะก็เลิศโมจิเหนียวนุ่มหนึบและเมนไทโกะย่างหอมๆคือลงตัวสุดๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยวาราบิโมจินุ่มๆดึงๆ กับไอศครีมโฮจิชะหอมๆค่ะ เป็นร้านที่สายเนื้อไม่ควรพลาดจริงๆ วากิวหายากได้มาจุติอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คชั้น 5 แล้วเรียนเชิญเลยค่ะ